4ราศีใด ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวน้ำ ย้ายราศีส่งผลกระทบ สวัสดีครับวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงดาวพุธที่จะย้ายราศีในวันที่19มิถุนา ดาวพุธเป็นดาวแห่งน้ำ ปัญหาก็คือถ้าเดินปกติอาจารย์จะไม่ได้มาคุยเท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่าเป็นการเดินเสิร์ชคือเดินเร็วองศานั่นหมายถึงว่าการกระทำทุกอย่างของดาวพุธจะส่งผลต่อสี่ราศี สี่ราศีแรกที่จะส่งผลแต่จะส่งผลดีผลเสียนั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของดาว ราศีแรกคือ1ราศีเมถุน ดาวพุธจะย้ายมาวันที่18มิถุนายนนะครับแต่ยังเดินเสิร์ชอยู่ ข้อดีคือ1เนื่องจากว่าดาวที่รอรับ ในเรือนเมถุนเป็นราชาโชคและประกอบกับดาวพุธ เข้าเรือนเกษตร ฉะนั้น ดีมากกว่าเสียแน่นอนครับแต่คำว่าดีมากกว่าเสียตรงนี้ จะอยู่ที่องค์ประกอบของสิ่งต่างๆเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวแห่งน้ำ นะครับ การทำคุณประโยชน์ การให้คุณจะมากกว่าให้โทษ นะครับไม่ใช่เป็น ดาวที่จะเสียหายทำลายมากกว่าแต่ถ้าเกิดเสิร์ช เสียหายครับ เสียหายในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเจรจาอาจารย์เลยต้องขอพูด นะครับดาวศุภเคราะห์ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์ดาวพุธคือหนึ่งอยู่ในนั้น อาจารย์ขอพูดเลยนะครับส่วนในตำแหน่งแรกคือราศีเมถุนการที่ดาวพุธเข้าตำแหน่งเกษตรนี่คือเรื่องการเงินการเงินถ้าคุณเจรจาอย่างมีสติไม่บุ่มบาม คุณจะได้การเจรจาการเงินแบบ โชคช่วยเพราะอาทิตย์ในเรื่องงานเป็นราชาโชคอยู่แล้วทำให้คุณได้เงิน จากการเจรจาแบบมีสติ เนื่องจากองค์ประกอบอย่างอื่นทั้งดาวพฤหัสเป็นตำแหน่งราชาโชคโยกใส่ด้วยนะครับ มีทั้งดาวราหูโยกใส่ในตำแหน่ง ของดาว พุธที่เดินมาเจอนะครับมันจะองค์ประกอบเหมือนกับเราทำการทำอาหารนะครับมันจะมีรสชาติหลายๆรสแต่ดาวที่อาจารย์จะพูดคือดาวพุธคือน้ำมันจะเป็นตัวเชื่อมทั้งหมดนะครับฉะนั้นขอให้มีสติใจเย็นแล้วจะดีมากกว่าเสียนะครับสำหรับชาวเมถุนชาวเมถุน เหตุที่จะมีนะครับเร็วสุดคือ18ถึง20พอเริ่มดาวพุธย้ายคุณจะมีเหตุในการเริ่มต้นในเรื่องการเจรจานะครับ22ถึง25มิถุนาคุณจะมีเหตุกับการเจรจากับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้าง นะครับในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานโดยตรงเลยนะครับอันนี้คือชาวราศีเมถุนทิศมงคลที่อาจารย์จะบอกนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนคือทิศเหนือนะครับหรือสีมงคลก็คือสีฟ้านะครับ ราศีที่2ที่อาจารย์จะพูดถึงดาวพุธ ดาวน้ำส่งผลถึงแน่นอนครับคือราศีสิงห์ ราศีสิงห์การเจรจาจะส่งผลให้คุณมีความสำเร็จ ความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานเนื่องจากทั้งดาวราชาโชคเป็นอาทิตย์ทั้งดาวพุธเป็นเกษตรบดีนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีโอกาสทำสัญญาในเรื่องความสำเร็จแต่เป็นสัญญาแบบ จะต้องมีการรอบคอบและตัดสินใจให้ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ อยู่ในช่องความสำเร็จเนื่องจากดาว เกษตรที่เป็นดาวพุธที่สถิตมาเสริฐ ของชาวสิงห์เนี่ยและเป็นดาวช่องเงินด้วยอยู่แล้วนั่นหมายถึงว่าการเจรจาคุณจะดีมากกว่าเสียและได้เงินสำหรับชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่18มิถุนายนนี้แต่จะจนถึงแค่4กรกฎาคมเนื่องจากดาวพุธเดินเร็วนะครับฉะนั้นเหตุของคุณชาวราศีสิงห์22ถึง25จะมีการเจรจาในเรื่องสัญญาในเรื่องงาน นะครับส่งผลให้ได้เงินและวันที่27ถึง30กับเพื่อนคนรอบข้างมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับอาจจะมีการเจรจา สำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องเกี่ยวกับงานแล้วมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับถือว่าดีครับสำหรับดาวพุธย้ายใน ตำแหน่งที่เกษตรบดีและเสริฐสำหรับชาวราศีสิงห์ครับราศีที่3คือราศีธนู ราศีธนูดาวพุธเล็งใส่ตัวชาวราศีธนูฉะนั้นการเจรจาก็ต้องให้น้ำหนักไปทางคู่ครองคนใกล้ชิดหรือครอบครัว การเจรจาแบบกระทันหันการพูดจาคู่ครองคนใกล้ชิดและครอบครัวให้คุณมากกว่า นะครับ คู่ครองคนใกล้ชิดให้คุณในเรื่องงานเกี่ยวกับอะไรความเจริญ นะครับให้มีความ connection ให้คุณไปส่งผลในเรื่องความเจริญในเรื่องงานของคุณ นะครับสำหรับชาวราศีธนูเนื่องจากว่าเจ้าเรือนราศีธนูเป็น อยู่ในกลุ่มสุภเคราะห์เหมือนกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับดาวของดาวพุธฉะนั้นการส่งคุณอาจารย์ขอให้คุณมีสติใจเย็นๆในสิ่งที่คุณจะเจรจากับคู่ครองคนใกล้ชิดจะกลายเป็นดีนะครับส่งผลของดาวคือ2ถึง4กรกฎาคมคุณจะมีเหตุได้การเริ่มต้นในเรื่องงานนะครับ ในส่วนวันที่18ถึง20คุณจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนใกล้ชิดสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ราศีสุดท้ายที่อาจารย์จะพูดถึงคือชาวราศีเมษชาวราศีเมษต้องบอกว่าเจ้าเรือนเป็นอังคารซึ่งไม่ยอมใครอยู่แล้วแล้วดาวพุธเข้ามาเสริฐอันนี้จะเสีย มากกว่าดีนิดหนึ่งถ้าคุณใจร้อน ฉะนั้นการกล้าตัดสินใจนะครับประกอบกับดาวอาทิตย์เป็นดาวราชาโชคซึ่งโยกใส่เจ้าเรือนชาวราศีเมษพอดีนะครับน้ำหนัก อาจารย์ให้อยู่ที่ 50-50 ถ้าคุณมีสติคุณจะไปในทางที่ดีเนื่องจากดาวองค์ประกอบดาวพฤหัสเป็นดาวราชาโชคอยู่ตำแหน่งราศีเมษด้วยนะครับก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้สติ ผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่แก่ผู้ใหญ่ที่เคยมีอำนาจคอยให้สติทำให้คุณใจเย็นแล้วประสบความสำเร็จได้แต่เนื่องจากงานที่คุณทำเนี่ยงานที่จะประสบความสำเร็จจะเป็นงานไม่ประจำเป็นงานเป็นจ็อบเป็นงานแก้ปัญหามากกว่า นะครับแต่ถามว่าดีไหมอาจารย์บอกเลยนะครับดี แต่จะไม่สุดสำหรับชาวราศีเมษแต่ถ้าถามในเรื่องงานเนื่องจากดาวพุธของคุณนะครับจะได้มาจากเพื่อน คนรอบข้างในเรื่องงานนะครับ ส่งผลถึงในเรื่องการแก้ปัญหาฉะนั้นอาจารย์ให้น้ำหนักในว่าคุณจะได้งานแก้ปัญหาแล้วทำให้คุณได้เงินคุณจะได้งานเป็นจ็อบไม่ประจำทำให้คุณได้เงิน นะครับอันนี้คือชาวราศีเมษนะครับวันนี้สบายๆนะครับ เช้าๆ อาจารย์พูดถึงเรื่องดาวพุธย้ายราศีส่งผลกับทุกท่านอย่างไร สำหรับชาวสี่ราศีอาจารย์บอกเลยนะครับทุกราศีส่งผลหมดถ้าดาวพุธย้ายใครที่เคยเจรจา ว่าจะได้ถ้าดาวพุธเดินวิปริตทุกอย่างถูกชะลอ อันนี้มีมาแล้วนะครับในเรื่องโครงการใหญ่ๆฉะนั้นขอให้มีสติขอให้ระมัดระวังนะครับอาจารย์บอกชาวราศีเมษสีมงคลคือสีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลหรือทิศตะวันตกนะครับเป็นทิศที่มงคลสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ นะครับ ถ้าถูกใจที่อาจารย์ พูดอาจารย์ทำนายดวงชะตากด แชร์กดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์จะทำสิ่งดีๆมาให้ครับขอบคุณครับวันนี้สบายๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในวันหยุดครับสวัสดีครับ